ข้อพระคัมภีร์ สดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 ที่ว่า พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด เป็นถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจในพระเจ้าและสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลึกซึ้ง ความหมายเชิงลึก พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดู เปรียบเหมือนคนเลี้ยงแกะที่ดูแลปกป้อง และจัดเตรียมทุกสิ่งให้ฝูงแกะ พระเจ้าทรงดูแลเราในทุกด้านของชีวิต ไม่ขาดสิ่งใด ไม่ได้หมายถึงความมั่งคั่งทางวัตถุเสมอไป แต่คือความพอเพียง ความสงบใจ และการมีสิ่งจำเป็นในเวลาที่เหมาะสม การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกความไว้วางใจ เริ่มต้นวันด้วยการอธิษฐาน และมอบความกังวลใจให้พระเจ้า 2. ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ และรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี 3. เป็นผู้นำที่มีเมตตา หากคุณมีบทบาทในการดูแลผู้อื่น ให้ใช้แบบอย่างของผู้เลี้ยงที่ดีในการให้คำแนะนำและสนับสนุน 4. เผชิญปัญหาด้วยความสงบ เมื่อเจออุปสรรค ให้ระลึกว่าคุณไม่ได้เดินลำพัง
ข้าพระองค์ถวายใจ รักและศรัทธาไม่มีเงื่อนไข ในพระองค์ข้าพระองค์เชื่อมั่น ทุกวันทุกคืนเป็นของพระองค์ ข้าพระองค์ขอรับพระเจ้า ด้วยความรักจากหัวใจ เพียงพระองค์ผู้เป็นทางเดียว ให้ชีวิตข้าพระองค์สมบูรณ์ ในยามที่ข้าพระองค์เหนื่อยล้า พระองค์เป็นที่พักใจ รักและศรัทธาที่ไม่มีวันหายพระองค์เป็นแสงในชีวิตข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอรับพระเจ้า ด้วยความรักจากหัวใจ เพียงพระองค์ผู้เป็นทางเดียว ให้ชีวิตข้าพระองค์สมบูรณ์